สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาอัปเดตนะครับข่าวเทคโนโลยีด้านความมั่นคงนะครับ วันนี้เนี่ยที่น่าสนใจก็คือ การยิงทดสอบ อาวุธความเร็วเหนือเสียงนะครับของสหรัฐอเมริกาที่มีชื่อว่า Operational Fire หรือ Off-Fire เนี่ย จากบริษัท DARPA เนี่ย สำเร็จแล้วนะครับ เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2565 ที่ผ่านมานะครับสำนักโครงการวิจัยขั้นสูงของกลาโหมสหรัฐอเมริกาเนี่ยหรือ Defense Advanced Research Agency เนี่ย ได้ประกาศออกมาว่านะครับประสบความสำเร็จในการยิงทดสอบอาวุธความเร็วเหนือเสียงหรือ Hypersonic Weapon นะครับเป็นครั้งแรกนะครับณสนามยิงทดสอบไวท์แซนที่รัฐนิวเม็กซิโกนะครับ โดยอันนี้เนี่ยที่จุดเด่นที่สำคัญก็คือเป็นการยิงครั้งแรกนะครับที่ยิงด้วย อาวุธปล่อยนำวิถีพิสัยกลางที่ติดตั้งบนรถแบบโลจิสติกนะครับคือเอาง่ายๆเนี่ยที่ผ่านมานะครับมีหลายประเทศเนี่ยรวมทั้งไทยเนี่ยได้พัฒนาระบบวิจัยนะครับจรวดนะครับทั้งหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นจรวดหลายลำกล้องหรือว่าจรวดอะไรอย่างเงี้ยแต่นะครับหัวรบของจรวดที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นหัวรบแบบ ธรรมดาทั่วไปนะครับไม่ใช่ hypersonic หรือไม่ใช่ความเร็วเหนือเสียงซึ่งอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศแรกๆณเวลานี้ที่พัฒนาจรวดความเร็วเหนือเสียงและยิงได้จากรถบรรทุกนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทางทหารมากเพราะว่า จรวดที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วเหนือเสียงแบบ hypersonic เนี่ยอย่างแรกเลยนะครับจะยากต่อการตรวจจับ หรือต่อให้ตรวจจับได้เนี่ยก็จะยากต่อการทำลายนะครับทำให้การไปสู่เป้าหมายทำลายข้าศึกเนี่ยมีโอกาสทำลายได้มากขึ้นแล้วก็เมื่อมีความเร็วที่มากขึ้นเนี่ยความรุนแรงหรืออานุภาพก็จะเยอะ ขึ้นมานะครับ โดยอันนี้เนี่ยกองทัพบกสหรัฐอเมริกานะครับได้บอกว่าจะมีการทบทวนการออกแบบที่สำคัญนะครับในการบูรณาการระบบอาวุธความเร็วสูงเนี่ยต่อไปในอนาคตอย่างไรก็ตามเนี่ย ถือได้ว่า จรวดความเร็วเหนือเสียงเนี่ยได้พัฒนาให้ยิงได้จากรถบรรทุกแล้วนะครับซึ่งก็ถือว่าน่ากลัวมากๆเลยทีเดียวนะครับ